หายละ เอ้า
ตอนนี้นะครับรถระเบิดใหญ่แล้วครับ
ฮัลโหลพ่อ อันนี้ดับแล้วนะพี่ ดับแล้วค่ะพอดีหนูว่าขับต่อจากรถฟางมา แล้วทีเนี้ยรถรถฟางอ่ะมันสูงไงแล้วมันจะมีอะไรอยู่ข้างบนไม่รู้อ่ะชนแล้วมันชน แล้วหนูว่าอยู่ต่อจากรถฟาง แล้วไอ้ฟางอ่ะมันก็เข้าท้ายท้องรถหนูแล้วหนูขับมาไง แต่ขับมาไม่เร็วหรอก แต่พี่เขาบอกว่าอากาศมันเย็นเนี่ย มันชื้นอ่ะแล้วทีนี้มันก็เลยติดไฟแต่ตอนนี้ดับแล้วเจอรถอะค่ะบรรทุกฟางสูงมากอะค่ะแล้วทีนี้อยู่ดีฟางมันก็หล่นหล่นมานี้มันก็ท่วมรถเราเลยอะค่ะ แล้วทีนี้พอท่วมรถด้วยความที่ว่าเราอะขับรถระวังอยู่แล้วแล้วคือแบบก็คือค่อยๆเบรก พอเบรกปุ๊บข้างหน้ามันจะมีฟางเต็มเลยและรถที่บรรทุกฟางอะฟางมันก็ยังไหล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  ทีนี้เราจะหัน ขับรถไปทางข้างหลังก็ไม่ได้แล้วมันเป็นทางด่วนเนี่ย ข้างหลังรถเยอะเราก็เลยพยายามฝ่าฝ่ากองฟางมาค่ะมันเยอะอ่ะเพราะเขาขับแล้วมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆ
รถ อ่าเขาเรียกว่าฟางมันกระแทกกับตอหม้อพี่
อ่ากระแทกกับต่อหม้อ
ครับผม
มันเลยทำให้ให้ฟางหลุด
ฟางฟางทั้งพระบงพระใบหลุดออกมาลงมาหมดเลย
ออกมาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ฟางก็ร่วงลงมาเยอะ
ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบห้าก้อน
ยี่ห้าก้อน
ครับผม
แล้วมันร่วงใส่รถเขาหรือยังไงฮะ
มันน่าจะมีโดนรถคันหนึ่งแล้วเขาไอ้นี่ไปแล้ว
อ่า
อุบัติเหตุครับพี่ผมไม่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 ได้ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า เราเรารัดรัดมารัดฟางมารัด
รัดมาครับพระบงพระใบมามีหมดพี่
อ่าไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ไม่ไม่แน่นหนา
ไม่ได้ไม่ได้ อะไรนะพี่
ไม่รัดมาอย่างแน่นหนาแล้ว
แน่นหนาครับแน่นหนาครับแน่นหนา
อันนี้มันก็มามาสีกับตอหม้อแล้วทำให้ฟางหลุดลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถคันอื่นเขา
ก็ผมต้องรับผิดชอบอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวเรารับผิดชอบให้
ถูกต้องครับอยู่แล้วครับ อ่าผมจะกลับผลเข้าคอกพี่
เขาพบที่ไหน
ราชบุรี
อ๋อจะขนไปราชบุรี
ครับผม
รับฟางจากที่ไหนมา
อ่างทอง
อ่างทอง
ครับผม
เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับพี่
อันนี้มองว่าตอหม้อมันมันเตี้ยไปหรือเปล่าหรือว่า
คือผมวิ่งมาเนี่ยด้วยด้วยระยะ
อ่า
ที่วิ่งมาตลอดทาง
อ่า
มันห้าเมตรห้าเมตรกว่าอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันมันมาได้แต่คือไม่คิดว่าตรงนี้มัน จังหวะไอ้นี่พอดี
มันอาจจะมีเนิน
ไม่ใช่จังหวะเนินพอดีครับพี่อ่าครับพี่
เออ